ตัวแม่คัมแบ็คกุ๊บกิ๊บ นุ่งแซ่บสวัสดีเหยื่อเสือกลับมาแล้วจ้า คุณแม่ลูกสองยังคงสวยเป๊ะสำหรับนักแสดงสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์หลังจากที่เธอแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกับสามีสุดที่รักบีก็มีทายาทด้วยกัน2คน คือน้องเป่าเป่าและน้องเป่าเป้โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นความน่ารักและความอบอุ่นของครอบครัวผ่านทางโซเชียลอยู่เป็นประจำล่าสุดนานนับสัปดาห์แล้วที่กุ๊บกิ๊บพาลูกๆไปนอนโรงแรมกินเที่ยวเล่นน้ำทะเลชิลๆที่พัทยานอกจากจะได้เห็นโมเมนต์สามแม่ลูกแล้วเรายังได้เห็นความแซ่บของสาวกุ๊บกิ๊บอีกด้วยซึ่งเธออยู่ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วครึ่งท่อนลายผีเสื้อยืนสดใสท้าแดดอวดหน้าท้องแบนราบจะมองมุมไหนก็เป๊ะปังไร้ที่ติพร้อมระบุแคปชั่นว่า The Year of Tiger สวัสดีค่ะเหยื่อเสือกลับมาแล้วค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ